อ่ะน้องมาดูข้อห้ามันเป็นเรื่องความละเอียดของระยะเลยนะความละเอียดของระยะคืออย่างนี้ครับอ่าวาดตัวคนลงไป นี่คนสมมุติคนสูง y น้องวาด y ลงไปก่อน เสร็จแล้วตอนคนกระโดดลงมาผ่านเชือก ไอ้ตัวนี้คือเส้นเชือกนะครับ มันจะต้องไปพอดีแบบนี้เลยครับหัวคนจะต้องแบบนี้ โอเคปะเพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ก็ต้องเป็น y ด้วยอ่ะทุกคนวาดลงไปก่อน แต่ว่ากระเช้าเนี่ยอยู่สูงหกสิบเมตรหกสิบเมตรหมายถึงระยะนี้ครับ นี่เอาให้ชัดเลยนะนี่หกสิบเมตร ปิ้ง โอเคปะแล้วถ้าแต่เดิมเนี่ยเชือกมันยาวแค่ L นี่คือสมดุลเดิมยาว L แล้วหลังจากนั้นเนี่ยโจทย์บอกว่ามันดึงยืดลงมาอีกก็คือยืดออกมาอีกเป็นระยะทาง x นึกออกใช่ปะ ระยะทาง x คำถามคือ นะไอ้ L ตรงนี้จะเท่ากับเท่าไหร่ นี่ครับ เคลียร์เนาะ อ่าเวลาน้องคำนวณน้องต้องคำนวณศูนย์กลางคนถึงศูนย์กลางคนครับจุดศูนย์กลางมวลก็คือตรงนี้มาตรงนี้ ถูกปะ ตรงนี้มาตรงนี้ อ่าตรงนี้ถ้าน้องตัดออกครึ่งคนครับ y ส่วนสอง เอาง่ายๆ ตรงนี้ก็ต้องเป็น y ส่วนสอง ตัดออกครึ่งคน ดังนั้นระยะตรงนี้เป็นเท่าไหร่ครับช่วยตอบหน่อยเร็ว ก็คือน้องดูนะน้องเอาหกสิบตรงนี้เห็นป่ะ เนี่ยหกสิบตรงเนี้ยพอน้องพอน้องอยู่ตรงนี้แล้วน้องขยับขึ้นมา y ส่วนสองมันจะเท่ากับระยะ ระยะห่างระหว่างสองดอกจันพอดีนึกออกใช่ นี่นะนี่คือหกสิบเดิม ถ้าน้องเลื่อนขึ้นมา y ส่วนสองแล้วน้องก็ตัดตรงนี้ออก y ส่วนสองตรงนี้คือระยะหกสิบเขียนชัดๆเลยครับ ถูกปะ ถูกปะ เก็ตนะเก็ตนะ เฮ้ยสิบนาทีแล้ว <laughs> เข้ามาเร็วนะเข้ามาเร็วนี่นะนี่คือ y ส่วนสองตรงนี้ก็ต้อง y ส่วนสองเห็นปะ เคลียร์ปะ เคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นระยะตรงนี้ต้องเป็นหกสิบ ตรงนี้จึงเป็นจุดที่หนึ่งตรงนี้เป็นจุดที่สองของศูนย์กลางมวลคนที่ดู จุดที่หนึ่งมีแค่พลังงานอะไรครับ พลังงานศักย์เราก็ให้จุดนี้เป็นจุดอ้างอิงครับจุดอ้างอิงก็คือให้ตรงนี้ความสูงเป็นศูนย์ ตรงนี้ความสูงที่ตำแหน่งที่หนึ่งต้องเป็นหกสิบถูกปะเราเทียบจากจุดอ้างอิง อ่ามันก็เลยออกมาเป็นอะไรครับพลังงานศักย์คือ M คือแปดสิบ G ใช่ป่ะ G คือสิบ แล้ว H ในที่นี้คือเท่าไหร่สูงขึ้นมาหกสิบเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง K คือค่านิสปริง หนึ่งพัน แล้ว X คือระยะยืดตรงนี้ครับที่มันยืดลงมาคือ x กำลังสอง นะตัวนี้คือ เอ็ม จี เอช ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง เค เอ็กซ์ กำลังสองซึ่งตัวนี้มันจะเหมือนเดิมถูกป่ะพอเราคำนวณ x ออกมามันจะออกมาประมาณเก้าจุดอะไรครับ เก้าจุดเจ็ด นะโดยประมาณ เก้าจุดเจ็ด พอเราได้ x ออกมาโดยประมาณเป็น เก้าจุดเจ็ด เก้าจุดเจ็ด น้องเอามาเติมตรงนี้ครับ ข้อนี้ต้องละเอียดเลยนะเห็นป่ะ เก้าจุดเจ็ด อยู่ตรงนี้ ถ้า เก้าจุดเจ็ด อยู่ตรงนี้น้องอยากได้ L น้องดูที่พี่ไฮไลท์ L L มันเลยต้องเอาสองส่วนนี้ลบทิ้งครับเห็นป่ะ เออมันต้องเอาทั้งหมดคือหกสิบ นะพี่ขอปรับตรงนี้นิดนึงนะข้อนี้ต้องละเอียดเลย L ต้องเอาหกสิบตั้งเห็นป่ะ แล้วก็ลบด้วยเหลืองเล็กครับลบ y ลบ x ลบ y ลบ x เห็นป่ะนะหกสิบตั้ง y ในที่นี้คือความสูงคนคือ หนึ่งจุดห้า เมตรครับ x คือ เก้าจุดเจ็ด ครับจะออกมาตรงกับข้อ ข้อสองครับน้อง สี่สิบแปดจุดแปด ขออภัยขอแก้ครับ ใช้ตัวนี้ครับ ข้อนี้ต้องระวังเรื่องตำแหน่งมากๆเลยนะ ข้อนี้ดีนะข้อนี้ดี เอามาน้องหลังเบรกพร้อมยังพร้อมยังหลังเบรกนะครับหลังเบรกมาข้อที่ สิบแปดข้อที่สิบแปดเฮ้ยข้อนี้เนี่ยมองโจทย์ยากนะข้อสิบแปดใครทำบ้างได้บ้างยกมือ ทำไหมยัง ทำยังได้ปะ ได้นะได้นะโอเคมาต้องมองน้ำเป็นก้อนๆมันถึงจะมองออก สี่สิบแปดจุดแปด นะครับระยะความสูงคนมีผล แต่ แต่ข้อนี้จริงๆแล้วเขาบอกว่าความยาวเชือกต้องไม่เกินกี่เมตรอ่าก็ต้องใช้ตัวนี้นะไอ้ตัวนี้เป็นความยาวมากสุด ถ้าเขาถามว่าความยาวเชือกเท่าไหร่ถึงจะปลอดภัย เก้าจุดเจ็ด ปลอดภัยปะ ปลอดภัยนะแต่มันมีความยากความว่ายาวไม่เกินกี่เมตรถูกปะเพราะนั้นมันจะเกินค่านี้ไม่ได้ต้องตัดความสูงคนทิ้งไปด้วย อ้าวทุกคนดูข้อสิบแปดครับให้เวลาอ่านโจทย์หนึ่งนาที ให้เวลาอ่านโจทย์หนึ่งนาทีใครยังไม่ทำมานะ ขอแบบอลองเช็ค ลองเช็ควิธีทำของเรานิดนึงว่าเราใช้ใช้บรรทัดเยอะหรือเปล่า ข้อนี้จริงๆต้องไม่เกินสองบรรทัดต้องไม่เกินสองบรรทัดนะเพราะเพราะนั้นเราจะจับทางไอ้ข้อสอบพวกพวกแพทได้ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นพวกกลุ่มกลศาสตร์กับสมบัติสารเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบรรทัดมันจะทำไมน้อง มันจะน้อยมากใช่ป่ะบรรทัดที่ใช้มันจะน้อยมากเลยนะครับ
อ่ะ ข้อสิบแปดค่ะ ลองคิดดูหนึ่งนาทีครับ ข้อนี้ง่ายมากเลย ข้อนี้อย่าคิดเยอะเลยค่ะ มาเฉลยเลยแล้วกัน น้องดูข้อนี้นะคะ ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าให้ความร้อนแก่ระบบเท่ากับ สี่พันสองร้อย จูลใช่ไหม ปรากฏว่าระบบทำงาน หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ จูล โจทย์ถามว่าพลังงานภายในของระบบจะเปลี่ยนแปลงไปเท่าไหร่นะคะ และถ้าน้องจะคิดข้อนี้ พอน้องขีดเส้นตรงนี้ปุ๊บ ทุกคนเห็นทันทีชัดเจนค่ะ มีความร้อนที่ใส่เข้าไป มีงานที่ทำ ถามความร้อนภายในที่เปลี่ยนแปลงไป น้องต้องใช้กฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิก จำได้ใช่ไหม แล้วกฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกส์ฟังดีๆนะครับ แล้วจดให้ขึ้นใจจำให้แม่นนะคะ เพราะกฎข้อนี้ออกข้อสอบเกือบทุกปี แถมยังง่ายด้วย กฎข้อที่หนึ่งของเทอร์โมไดนามิกส์ ถ้าน้องจำที่พี่โหน่งสอนได้ ง่ายๆเลย ความร้อนที่ใส่เข้าไป ถูกแบ่งเป็นกี่ก้อนคะ สองก้อนใช่ไหม ก้อนหนึ่งเอาไปทำงาน ก้อนหนึ่งเอาไปเพิ่มพลังงานภายใน ใช่ปะ ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะคะ ว่า Q ที่ใส่เข้าไป ตัวนี้จะเท่ากับอะไรคะ W บวกกับ เดลต้า U นึกออกใช่ปะ เหมือนกับน้องเอาเงินใส่เข้าไปร้อยบาท ใช่ไหม สิบบาทเอาไปเติมโทรศัพท์ อีกเก้าสิบบาทเอาไปซื้อการ์ตูน ใช่ปะ ฉะนั้นร้อยบาทเท่ากับสิบบวกเก้าสิบ นึกออกใช่ไหม ฉะนั้นน้องจะได้ทันทีนะคะ น้องจะได้ทันทีว่า พลังงานที่ใส่เข้าไปถูกแบ่งเป็นสองก้อน ก้อนหนึ่งเอาไปทำงาน ก้อนหนึ่งเอาไปเพิ่มพลังงานภายใน โอเค คิดด้วยเซนส์อย่างนี้เลยนะคะ แล้วพอน้องได้งี้ปุ๊บ น้องก็แทนค่าค่ะ Q ใส่เข้าไปเท่าไหร่คะ สี่พันสองร้อย ใช่ไหม เดลต้า U เปลี่ยนไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ใช่ป่ะ แต่ W ที่ทำงานคือเท่าไหร่คะ หนึ่งหกสองศูนย์ ฉะนั้นน้องหาเดลต้า U ได้ยัง ได้แล้ว บวกอยู่ย้ายมาลบ ตอบทันทีเดลต้า U คือเท่าไหร่คะ สองห้าแปดศูนย์ เครื่องหมายเป็นบวกแสดงว่าเป็นไงจ๊ะ เพิ่มขึ้น ตอบข้อสามจบ
ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมันเป็นเรื่องไอน์สไตน์เห็นพวกเราชอบ E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังสองนะตั้งแต่เด็กๆแล้วใช่ไหมน้องหลายคนชอบมากแต่เจอข้อนี้บอกกูเกลียดมึงแล้ว โอเคป่ะกูเกลียดมึงแล้วครับเพราะว่าสมการไอน์สไตน์เนี่ยมันมีสองแบบ นะเฮ้ยอย่าอย่าเครียดนะเพราะว่าท้ายๆมักจะทำกันไม่ได้แล้วน้องรู้ป่ะคนติดดีๆอ่ะข้างข้างท้ายได้ คนติดคณะดีๆพวกอะตอมนิวเคลียร์หรือข้างหลังอะได้พอเพื่อนแม่งจะไม่ได้หมดเลยอ่ะ เหมือนน้องคิดดูนะข้างหลังสมมติมันเรียงกันห้าข้อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแม่งเราได้หมดเพื่อนแม่งไม่ได้หมด ต่างกันกี่เปอร์เซ็นต์น้อง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น้องได้เท่าไหร่ครับน้องได้เก้าสิบเพื่อนแม่งได้เจ็ดสิบ ถ้าในวิชาวิวิชาความถนัดแพทย์อย่างเงี้ยน้องไอ้ถ้าน้องอยากไปเข้าหมอน้องได้ประมาณแปดกว่าๆเพื่อนแม่งได้หก เพื่อนแม่งได้หกต่างกัน สองเปอร์เซ็นต์ น้องรู้ว่า สองเปอร์เซ็นต์ คืออะไรสำหรับหมอ จากหมอศิริราชเนี่ยกระโดดไปวชิระเลยครับ เข้าใจใช่ป่ะเออเพราะนั้นตัวนี้มันมีนัยยะนะมันมีนัยยะมากต้องระวังนะครับนะเพราะนั้นข้างหลังต้องสู้นะครับกลับไปทบทวนด่วนปรากฏการณ์เฮ้ยแล้วถ้าใครเรียน V Series กลับไปทวนนะ กลับไปทวนเวลายังไม่หมดนะให้เวลาตั้งเยอะนะครับ นะส่วนใหญ่ใช้เวลาเหลือบานเลยใช่ป่ะ นะเหลือบานเลยจนมันหมดปีบอกพี่ผมเหลือเยอะมากเลยให้น้องผมได้ไหมกูไม่ให้ <laughs> กลับไปใช้เฮ้ยกลับไปใช้นะกลับไปใช้ให้คุ้มนะปรากฏการณ์นิวเคลียร์ฟิวชันอ่าสมการไอน์สไตน์มีสองแบบช่วยตอบหน่อยเร็วสมการแรกคือถ้าน้องแทนค่าด้วยระบบหน่วยมาตรฐานสากล จำได้ใช่ป่ะนะหน่วย เอส ไอ unit จะใช้สมการที่เรารัก E เท่ากับ เอ็ม ซี กำลังเท่าไหร่ กำลังสองแล้วน้องชอบสมการนี้ไหมครับ ไม่เลยเพราะเวลาไปคำนวณระดับอะตอมเนี่ยแม่งตายนึกออกใช่ป่ะมวลมันคือคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด นึกออกใช่ป่ะมันจะตายไปเลยเพราะนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นระบบที่เรียกว่ามวลจะใช้เป็นหน่วยอะไรครับ หน่วยอะไรครับหน่วย U ถูกป่ะมวลเป็นหน่วย U นะพลังงานเป็นหน่วยอะไรครับจำได้ไหม มันเยอะกว่าระดับอะตอมเนี่ยมันเลยเป็นล้านอะหลักล้านเมกะอะไร เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ จำได้ใช่ป่ะพลังงานเป็นเมกะอิเล็กตรอนโวลต์นะครับแล้วเราจะได้ว่าจากสมการตรงนี้เนี่ยเราจะได้ทันทีว่าพลังงานจะเท่ากับเก้าสามหนึ่งคูณด้วยมวลในหน่วยอะไรได้เลยครับ มวลในหน่วย U ได้เลยจำได้ปะ ใช่ป่ะแล้วมันจะออกมาเป็นหน่วยเมกะอะไรครับเมกะอิเล็กตรอนโวลต์สมการนี้แม่งไม่เท่ แต่คุ้มสมการนี้อย่าใช้โอเคป่ะเพราะมันต้องแทนค่ามวลเป็นกิโลกรัมแล้วคูณสามคูณสิบยกกำลังแปดสองครั้ง โอเคป่ะอ่าเพราะนั้นแล้วเวลาเขาให้มาเนี่ยเขาจะให้มวลเป็นหน่วยอะไรครับ เป็นหน่วยอะไร หน่วย U ด้วยโอเคป่ะดังนั้นเวลาเราตั้งสมการเนี่ยเวลาน้องคำนวณสมการพลังงานนิวเคลียร์ต้องตั้งสมการให้ได้ตั้งไม่ได้จบแต่สมการเขามักจะให้ง่ายนะมันเป็นการหลอมรวมดิวเทเรียมกับทริเตียม แล้วได้อะไรครับนี่คือเหตุนะครับแล้วได้ออกมาเป็นผลคือฮีเลียมและนิวตรอน โอเคป่ะฮีเลียมและนิวตรอนดิวทีเรียมและทริเตียมเนี่ยมันเป็นไอโซ โทปของ ไฮโดรเจนโอเคป่ะไฮโดรเจนคืออะไรครับไฮโดรเจนคือ เอช หนึ่งหนึ่ง ดิวทีเรียมคือ เอช สองหนึ่ง ทริเตียมเป็น เอช สามหนึ่ง จำได้ใช่ป่ะเพราะนั้นถ้าเราเอานะดิวทีเรียมกับทริเตียมรวมกันก็คือเอา เอช สองหนึ่ง ไปบวกกับ H อะไรครับ เอช สามหนึ่ง นี่คือเหตุไง โอเคป่ะเหตุคือที่พี่ไฮไลท์สีเขียวนะครับเอาสองตัวนี้รวมกัน แล้วมันจะก่อให้เกิดผลสองอย่างใช่ป่ะผลก็คือจะไปทำให้เกิดฮีเลียมและนิวอะไร นิวตรอนดังนั้นน้องต้องกลับไปทวนนะครับว่าแต่ละตัวสัญลักษณ์มันคืออะไร จำได้เนาะจำได้นะว่าตอนพี่สอนฟิสิกส์นิวเคลียร์พี่เรียงเป็นตารางให้เลยอะกลับไปท่องในช่องนั้นด้วย โอเคป่ะนะอ่าเพราะนั้นตัวนี้คือฮีเลียม เอช อี อะไรครับ เอช อี อะไร เอช อี สี่สองใช่แล้วก็ไปบวกกับอะไรครับนิวตรอนคือ N อะไรครับ N หนึ่งอะไร N หนึ่ง ศูนย์แล้วน้องดูคร่าวๆสองบวกสามได้ห้า สี่บวกหนึ่งได้อะไร ห้าบนหนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกศูนย์ได้สองแม่งดุลกันเสร็จไม่ต้องดุลด้วยข้อนี้สมการอย่างง่าย โอเคป่ะไอปีสมการอย่างยากจำได้ป่ะที่มันมีนิวตริโนที่พี่สอนอะ จำได้ใช่ป่ะแม่งตายอันนั้นนะวิชาสามัญ อันนั้นวิชาสามัญนะอ่าเพราะนั้นต้องระวังอ่าพอเราได้แบบนี้ง่ายครับง่ายวิธีการทำไงครับ วิธีการทำไงน้องเอามวลซ้ายไปไปรวม น้องเอามวลขวาไปรวม แล้วดูว่าใครเยอะกว่า นึกออกใช่ป่ะพอหักลบกันแล้วคูณเก้าสามหนึ่งตอบ จำได้เนาะอ่าด้านซ้ายคืออะไรครับสารตั้งต้นมีอะไรนะดิวทีเรียมกับทริเตียมคือเท่าไหร่ครับดิวทีเรียมคือสองหนึ่งอันนี้ถูกป่ะสองหนึ่งแล้วก็ทริเตียมคือสามหนึ่งอันนี้ H สามหนึ่ง เนี่ยน้องก็จับมันรวมกันนะครับนะ สองจุดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สอง บวกด้วย สามจุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์สี่เก้า อ่านี่คือด้านซ้ายรวมกัน โอเคป่ะอ่าส่วนด้านขวารวมกันเป็นไงครับด้านขวารวมกันก็คือเป็นฮีเลียม อ่าฮีเลียมฮีเลียมฮีเลียมเบนี้ฮีเลียมก็คือ เอช อี สี่สอง อันนี้ โอเคป่ะกับนิวตรอนนิวตรอนเป็นรูปสามเหลี่ยมเลยกันนิวตรอนนี้ โอเคนะอ่าน้องก็จับรวมนะครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์สองหก ศูนย์สาม บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า น้องบางคนบ้าพลังมากพอรวมกันเสร็จต้องการดุลสมการพลังงานเลยเอาเก้าสามหนึ่งคูณ คูณเสร็จก็เอามาลบกันเหมือนอย่างที่พี่ทีมวิชาการเขาทำแม่งบ้าไปแล้วน้องดูเดี๋ยวทนเลขหน้าหนึ่งขอด่าหน่อยนะครับนะ <laughs> ขอด่าหน่อยพี่นั่งดูโอ้โหใครจะไปทำวะน้องได้อย่างนี้น้องก็จับมาทำไมกัน ลบกันก่อนลบน้องก็รวมกันหน่อยว่าใครเยอะกว่ามันจะได้รู้ ใช่ป่ะใครเยอะกว่าจะได้รู้แล้วน้องรู้ป่ะวิธีรวมของพี่ทำไงเฮ้ยใครรวมแล้ววะช่วยบอกพี่หน่อย อ่าถ้าใครไม่บอกนะพี่จะใช้ตัวช่วยแล้วนะครับ โอเคนะเนี่ยสองจุดใช่อ่ารวมแล้วรวมแล้วได้เท่าไหร่รวมมาได้เท่าไหร่นะด้านซ้าย ห้าจุด ศูนย์สาม บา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 ได้ไงวะเฮ้ยห้ามบาดิห้ามบาเอาแล้วว่าพี่ต้องช่วยตัวเองแล้วครับนะช่วยเหลือเอ่อช่วยเหลือตัวเอง สองจุดศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สองนะศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งศูนย์สองบวกกับ สามจุด ศูนย์หนึ่งหกศูนย์สี่เก้า สามจุดศูนย์หนึ่งหกศูนย์ สี่เก้า น้องเห็นป่ะไม่ง่ายมาก ห้าจุดศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ครับ อ่ะ ห้าจุดศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง อ่ะ เสร็จแล้วน้องก็ไปรวมด้านขวานะ รวมด้านขวา เฮ้ย แต่พี่ขอลองว่าต้องทำงี้ก่อนนะ เพื่อเราจะ take sense ว่ามันเป็นปฏิกิริยาดูดหรือคายพลังงาน จำได้ใช่ป่ะ อ่ะ เสร็จแล้วน้องก็ไปรวมด้านขวา ด้านขวาเป็นไร อ่า สี่จุดศูนย์ศูนย์สองหกศูนย์สาม ครับ สี่จุดศูนย์ศูนย์สองหกศูนย์สาม บวกกับ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แปดหกหกห้า ตึ้ง ห้าจุด ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหกแปด ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหกแปด อ่า ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหกแปด ใครเยอะกว่า ห้าจุดศูนย์สาม กับ ห้าจุดศูนย์หนึ่ง ฝั่งนี้ทำไมกว่า มากกว่า ฝั่งนี้มากกว่าแปลว่ามวลเยอะ ฝั่งนี้เลยต้องดุลด้วยพลังอะไร พลังงานเข้าไป ถูกปะ นะ ต้องดุลด้วยพลังงานเข้าไปนะครับ นี่ต้องเข้าใจหลักการนี้นะ แล้วพอน้องดุลด้วยพลังงานเข้าไปจากมากกว่าน้องเปลี่ยนไปเป็นเครื่องหมายอะไรได้ละ เท่ากับได้แล้ว ถูกปะ แล้วพลังงานนั้นมันเป็นเท่าไหร่ น้องเอาอันนี้ไปลบส่วนต่างใช่ปะอ่า เพราะฉะนั้นพลังงานที่เกิดขึ้นเป็นพลังงานที่คายความร้อนนะครับ เนี่ยเวลาน้องดุลเป็นน้องจะรู้ว่ามันคายความร้อน เพราะมวลด้านซ้ายเยอะ มวลด้านขวาน้อย เลยต้องมีพลังงานคายออกมา เก็ตปะ นะ ถ้าเข้าใจตรงนี้จะไม่มีทางหลุดนะครับ แล้วน้องก็จับหักลบนะครับ จับหักลบกันไป เคลียร์นะ เคลียร์นะครับ อ่า เพราะนั้นตัวนี้มันก็เลยออกมาเป็นเท่าไหร่ เอาซ้ายไปลบขวานะครับ ก็จะเท่ากับ ห้าจุดศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าหนึ่ง ใช่ป่ะ ไปลบ ห้าจุดศูนย์หนึ่งหนึ่งสองหกแปด แล้วค่อยไปคูณด้วยอะไรครับ โจทย์ให้มาน้อง recheck นี่ครับ เห็นป่ะ หนึ่ง ยู ต้องเปลี่ยนเป็นพลังงาน เก้าสามหนึ่งจุดห้า น้องต้องล้อตามเขา เก้าสามหนึ่งจุดห้า ครับ แล้วมันจะมีคำตอบออกมาเป็นเมกะอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนโวลต์ จบ ก็คือเอาส่วนต่างมาแปลงเป็นพลังงาน ถูกป่ะ นะ เอาส่วนต่างมาแปลงเป็นพลังงานนะครับ อ่าคำตอบจะออกมาเป็นข้อสองนะครับ ไปทำดูนะครับ ข้อสอง จบ นะ เพราะนั้นเวอร์ชันนี้คือเวอร์ชันฉลาดทดเลขนะ ฉลาดทดเลขนะครับ